สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกรอบความคิดที่น่าสนใจมากๆอันหนึ่งนะครับ ทั้งในเชิงปรัชญาแล้วก็การเงินที่นำเสนอโดยบุคคลที่หลายคนรู้จักกันในชื่อลุงฮูครับ เปิดมาด้วยคำเปรียบเทียบที่คมคายมากเลยนะครับ เหมือนเป็นการบอกว่าบางทีโลกทัศน์ของเราอาจจะถูกจำกัดอยู่แค่ในกรอบที่เราคุ้นเคย เหมือนกับกบในบ่อที่ไม่เคยจินตนาการถึงความกว้างใหญ่ของมหาสมุทรได้เลย และจากคำเปรียบเทียบนั้น ก็นำมาสู่คำถามหลักที่ท้าทายความคิดเรามากๆเลยครับ เป็นแก่นของเรื่องเราทั้งหมดในวันนี้เลยก็ว่าได้ นั่นก็คือการตั้งคำถามว่า ชีวิตที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้เนี่ย มันเป็นของเราจริง ๆ หรือเปล่า ทีนี้คำถามคือ แล้วเราจะเริ่มหาคำตอบกันยังไงดีล่ะครับ กรอบความคิดนี้เขาก็เลยเสนอเครื่องมือขึ้นมาครับ เป็นเหมือน checklist 4ข้อ ให้เราได้สำรวจเส้นทางชีวิตของตัวเองในปัจจุบัน ซึ่งก็คือ 4 มิติหลักๆ นี่แหละครับ ที่ลุงฮูเขาแนะนำให้เราลองสำรวจตัวเองดู เพื่อจะดูว่าชีวิตเราตอนนี้มันสมดุลไหม ทั้งเรื่องเงิน เรื่องเวลา เรื่องสุขภาพ แล้วก็เส้นทางที่เรากำลังเดินอยู่เนี่ย มันใช่ทางที่ถูกต้องหรือเปล่า ประเด็นที่น่าสนใจมากของสไลด์นี้เลยนะครับ คือเขาไม่ได้เทียบความสำเร็จกับความล้มเหลว แต่เป็นการเปรียบเทียบระหว่างการเดินเก่งกับการเดินไม่ตรงทางครับ ซึ่งมันชี้ให้เห็นปัญหาที่หลายคนเจอเลย คือแบบมีเงินนะ แต่ไม่มีเวลาใช้เงิน หรือพอมีเวลาว่างสุขภาพก็ดันไม่ดีซะแล้ว หรือที่หนักไปกว่านั้นคือทำงานหนักแทบตาย แต่ข้างในใจมันกลับรู้สึกว่างเปล่า มันเลยทำให้เราต้องกลับมาคิดครับว่า แค่ขยันอย่างเดียวอาจจะไม่พอ ถ้าเรากำลังเดินผิดทางอยู่ พอเรารู้ปัญหาแล้วใช่ไหมครับ กรอบความคิดนี้ก็เลยนำเสนอเป้าหมายใหม่ขึ้นมา พร้อมกับสูตรสำเร็จเพื่อไปให้ถึงจุดนั้นด้วย เป้าหมายสูงสุดเนี่ยถูกนิยามใหม่เลยนะครับ ไม่ใช่เรื่องความรวยหรือรอเกษียณอีกต่อไป แต่เป็นการมีความสุขได้จริง ๆ ในทุกๆวันน่ะ คือความสุขมันต้องเกิดระหว่างทาง ไม่ใช่รอที่ปลายทางอย่างเดียว และนี่ก็คือสมการที่ว่าครับ ก็คือมีตัวเราบวกกับทีมเวิร์กแล้วก็ GST 95 ที่เป็นเหมือนวินัยในการเดินทาง และสุดท้ายคือ OxcashNFTPro ที่เป็นเครื่องมือ ทั้งหมดนี้รวมกันถึงจะสร้างสิ่งที่เรียกว่าสินทรัพย์ ที่ไม่ได้หมายถึงแค่เงินทอง แต่คือชีวิตที่สมดุลครับ เอาละครับ เพื่อให้เห็นภาพสมการเมื่อกี้ชัดขึ้น เขามีภาพเปรียบเทียบที่ทรงพลังมากๆเลยครับ นั่นก็คือการมองว่าชีวิตเราเนี่ยก็เหมือนเรือลำหนึ่งที่ลอยอยู่กลางทะเลใหญ่นั่นเอง คือในทะเลเนี่ยมันก็จะมีองค์ประกอบที่เราควบคุมไม่ได้ใช่ไหมครับ คลื่นก็เหมือนปัญหาที่ซัดเข้ามา ลมก็คือสภาวะเศรษฐกิจ ทะเลก็คือโลกความเป็นจริงเลย แต่เห็นไหมครับว่ามีสิ่งเดียวที่เราคุมได้ นั่นก็คือหางเสือหรือการตัดสินใจของเราเองนี่แหละ จุดสำคัญมันอยู่ตรงนี้ครับ ว่าตัวเรานี่แหละ คือคนที่จะต้องจับหางเสือ เพราะถ้าเราไม่คุมทิศทางเองนะ เดี๋ยวก็มีคนอื่นมาคุมแทน แล้วเรือชีวิตเราก็จะลอยไปตามทางของเขา ไม่ใช่ทางของเรา แน่นอนว่าเรือลำใหญ่ๆ เนี่ยขับคนเดียวไม่ไหวหรอกครับ ทีมก็เลยเปรียบเหมือนลูกเรือที่ดี ที่จะช่วยการประคองเรือ สร้างความสมดุล คอย support กัน ไม่เร่ง ไม่ดึง และที่สำคัญคือไม่ทิ้งกันกลางทาง ส่วน GST 95 เนี่ย มันก็คือวินัยในการเดินเรือครับ เป็นเหมือนกฎที่เรายึดถือเอาไว้ เช่น ไม่โลภเกินไป ไม่ฝืนสู้กับลมพายุที่แรงเกิน แต่ค่อยๆ ไปอย่างมั่นคง ช้าหน่อยแต่ชัวร์ไม่หลงทาง และสุดท้าย OxcashNFTPro อันนี้ก็คือตัวเรือกับเครื่องยนต์เลยครับ พูดง่ายๆ คือเป็นเครื่องมือที่เป็นรูปธรรม เป็นแพลตฟอร์มที่เราใช้เป็นพาหนะในการเดินทางครั้งนี้เลย แล้วเรือลำนี้มันทำมาจากอะไรล่ะ ดูจากสไลด์ก็จะเห็นเลยครับว่ามันเป็นแพลตฟอร์มที่เรียกว่า decentralized บนบล็อกเชน แปลง่ายๆก็คือ มันไม่มีเจ้าของคนกลางคอยควบคุมครับ ทุกคนในชุมชนเป็นเจ้าของร่วมกัน แล้วทุกอย่างมันก็ทำงานของมันเองโดยอัตโนมัติ โปร่งใส ตรวจสอบได้หมด นี่แหละครับที่ทำให้เรือลำนี้มันแข็งแรง แล้วก็น่าเชื่อถือ แล้วก็มีประโยคหนึ่งที่เขาสรุปได้ดีมากเลยครับว่า นี่ไม่ใช่เรือหรู แต่มันคือเรือที่ไม่รั่ว คือจุดขายของมันไม่ใช่ความหรูหราฟู่ฟ้าครับ แต่คือความเสถียร ความปลอดภัย ว่ามันจะพาเราไปถึงฝั่งได้แน่ ๆ เอาล่ะครับ พอเราเห็นภาพรวมทั้งหมดแล้ว ทั้งปัญหา เป้าหมาย แล้วก็เส้นทางที่เขานำเสนอมาเนี่ย สุดท้ายเรื่องทั้งหมดก็วนกลับมาที่จุดเริ่มต้นครับ นั่นก็คือการตัดสินใจของเราเอง นี่คือบทสรุปของแนวคิดนี้เลยครับ ว่าต่อให้โลกภายนอกมันจะวุ่นวายแค่ไหน คลื่นลมจะแรงยังไง แต่ถ้าคนคนหนึ่งมีเรือที่ดี มีทีมที่ดี มีวินัย แล้วก็กุมหางเสือชีวิตของตัวเองไว้แน่น ๆ ยังไงก็ถึงฝั่งครับ และเรื่องราวทั้งหมดนี้ก็จบลงด้วยคำถามที่ส่งกลับมาให้เราทุกคนได้คิดครับ ว่าแล้ววันนี้เราจะเลือกเดินทางไหน